รักรู้ไหม รักนะ นะครับ ขอบคุณครับ ใช่ไหมครับ ไปลูกไป สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไปลูกไป ไป อึ๊บ ไป ไป อึ๊บ สวัสดีค่ะ ก๋วยเจ๊ง สวัสดีค่ะ อ่ะไปอึ๊บไปไปลูกไป อึ๊บ สวัสดีค่ะก่อนเร็ว พี่ๆสวัสดีค่ะ น้องก๋วยเจ๊งค่ะ สวัสดีทักทายนะคะทุกคน ก๋วยเจ๊งลูก รักอูไหมครับ สวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะ ก๋วยเจ๊ง <laughs> พี่ ก๋วยเจ๊งไม่พูดเลยจ้า ลุ้นนะคะว่าน้องจะพูดไหมวันนี้อารมณ์อะไรก็ไม่รู้ไม่ยอมพูด สวัสดีทักทายทุกคนค่ะน้องก๋วยเจ๊งค่ะ ตอนนี้กำลังบิ้วอารมณ์น้องอยู่นะคะน้องไม่ยอมพูดนะคะวันนี้อารมณ์ไหนก็ไม่รู้ ไม่ยอมพูดเลยค่ะ <laughs> พี่สวัสดีค่ะ ก๋วยเจ๊งไม่ยอมพูดค่ะ มาแปลกวันนี้ อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายทุกคนนะคะ น้องก๋วยเจ๊งค่ะ ก๋วยเจ๊งไม่ยอมพูดเลยวันนี้ สวัสดีทักทายค่ะ สวัสดีพี่ๆหน่อยนะ พี่ๆทุกคน สวัสดีนะคะ น้องก๋วยเจ๊งค่ะ วันนี้เขาไม่ยอมคุยนะคะวันนี้ไม่รู้อารมณ์ไหนนะคะ สวัสดีทักทายค่ะ ก๋วยเจ๊งลูกสวัสดีพี่ๆก่อนเร็วพี่ๆมาดูเยอะแยะเลยวันนี้ สวัสดีค่ะพี่ๆสวัสดีทักทายทุกคนนะคะ วันนี้น้อง ลืมชาร์จแบตนะคะ เสียงไม่มานะคะ กำลังบิ้วอารมณ์อยู่ <coughs> เขาไม่ยอมพูด ก๋วยเจ๊งลูกสวัสดีค่ะก่อนเร็ว <coughs> สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคน ลุ้นนะคะว่าน้องพูดหรือเปล่า พยายามบิ้วอารมณ์เขานะคะ <laughs> ไม่ยอมพูด ก๋วยเจ๊งสวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีพี่ๆก่อนเลยทุกคนน้องก๋วยเจ๊งค่ะน้องเป็นผู้หญิง เขาจะพูดภาษากลางและก็ภาษาใต้ด้วยนะคะเพราะว่าแม่เขาอ่ะ เป็นคนใต้นะคะสำเนียงอาจจะฟังยากนิดนึงเป็นเด็กใต้นะคะ สำเนียงอาจจะทองแดงบ้างเพราะแม่เขาเป็นคนใต้เขาจะพูดทั้งภาษา <laughs> กลางด้วยใต้ด้วยนะคะพี่ๆบางคนอาจจะฟังแล้วอาจจะ ฟังยากหน่อยนะคะ สวัสดีพี่ๆก่อนเลย น้องไม่ยอมคุยนะคะวันนี้อารมณ์ไหนก็ไม่รู้ อ่ะสวัสดีค่ะ พี่ๆสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆมาดูเยอะแยะเลยค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูมาชมนะคะน้องก๋วยเจ๊งค่ะวันนี้อารมณ์ยังไม่มานะคะเสียงยังไม่มานะคะคือน้องไม่ให้ความร่วมมือนะคะวันนี้จะ อารมณ์ไหนก็ไม่รู้ ทักทายพี่หน่อยเร็วขอเสียงหน่อยเร็ว สวัสดีก่อนเร็วก๋วยเจ๊งพี่ๆเข้ามาดูเยอะแยะเลยเนี่ยวันหยุดเนี่ยวันหยุดของหลายๆคนนะคะวันนี้มาแวะเวียนดูเดี๋ยว ถ้าเกิดเขายังไม่พูดตอนนี้นะคะเดี๋ยวจะมี อีกหลายรอบนะคะพยายามบิ้วให้เขาพูดนะคะ เขาก็ <laughs> ไม่รู้ว่าเขากลัวนกหรือเปล่า หนูเพื่อนเขาอะค่ะ เพื่ <coughs> อนเขาที่บน ไม่รู้เขากลัวหรือเปล่าเขากลัวเขาไม่มีอารมณ์จะพูดนะคะ อ่ะ พี่ๆสวัสดีทุกคนนะคะก๋วยเจ๊งไม่ยอมพูดเลยพี่ๆดูสิ ก๋วยเจ๊งไม่ให้ความร่วมมือเลยก๋วยเจ๊งไม่เอาลูก รักอู้ไหมลูก รักอู้ไหม รักอู้ไหมคะ พี่ๆมาดูเยอะแยะเลยเนี่ยอ่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนน้องก๋วยเจ๊งนะคะ น้องก๋วยเจ๊งพูดสำเนียงใต้ผสมกลางนิดนึงนะคะ อ่ะ ไม่พูดไม่พูดไม่ยอมพูดไปลูกไปอึ๊บไปอึ๊บอึ๊บอึ๊บอ่ะสวัสดีก่อนเลย สวัสดีค่ะ ก็ยังไม่พูดนะคะไม่รู้จะบิ้วยังไงนะคะวันนี้อารมณ์ยังไม่มานะคะทำไมอะลูก ไปไหน รักอูไหมครับ รักอูไหมคะ ก๋วยเจ๊ง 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 ก๋วยเจ๊งไปลูกไป ไปอึ๊บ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  อ่ะ มาดูใกล้ๆนะคะเด็กเด็กดื้อนะคะวันนี้ไม่ให้ความร่วมมือนะคะไม่คุยด้วยอ่ะไปไหนอะลูก ไปไหนคะ กุ๊กกู้อ่ะไปไป กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำอยู่ สวัสดีค่ะ น้องก๋วยเจ๊ง ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ <laughs> ตอนนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาช่วงเช้าอะค่ะน้องตอนนี้เขายังไม่พูดนะคะเขาจะมีช่วงเวลาของเขานะคะช่วงดื้อดื้อมากนะคะดื้อน้อยพูดมันจะมีช่วงเวลาของเขานะคะตอนนี้เขาไม่ความร่วมมือเลยอะค่ะไม่มีเสียงออกจาก <laughs> ไม่มีเสียงออกจากปากเลยค่ะอ้าไปแล้วค่ะน้องไปแล้วไปแล้ว พี่ น้องก๋วยเจ๊งมัน หายไปแล้วอะค่ะ <laughs> เขา อารมณ์ไหนไม่รู้เดี๋ยว จะพาไปนะคะ ไปดูมุมโปรดของเขานะคะ อ่ะ ก๋วยเจ๋งทำไมไม่พูดอะคะลูก ทำไมน้องเป็นอะไรคะ น้องเป็นอะไรวันนี้ อารมณ์ไม่ดี หิวข้าวอะลูกหิวข้าว จุ๊บอู้ไหมคะจุ๊บจุ๊บก่อนเร็ว จุ๊บจุ๊บ อ่ะ อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนยัง สวัสดีค่ะพี่ อ่ะ จุ๊บอู้อะค่ะ จุ๊บจุ๊บ สวัสดีทักทายทุกคนนะคะน้องพยายามจะจุ๊บเรานะคะเขาพยายามเอาแก้มเขามานะคะพยายามจะจุ๊บเราให้ได้ค่ะ คือ อ้อนนะคะอ้อนจะจุ๊บคนอีกแล้วนะคะเอามือเอาปากมาจะ จูบแก้มคนอีกแล้วนะคะ <laughs> ก๋วยเจ๋งทำไมไม่พูดอะคะลูกนี่พี่ๆเขามาดูเยอะแยะเลยเนี่ยน้องไม่ต้องจุ๊บ ค่อยจุ๊บค่อยจุ๊บยังไม่อาบน้ำ ค่อยจุ๊บได้ไหมลูก อ่ะสวัสดีทักทายทุกคนนะคะที่เข้ามาดูน้องก๋วยเจ๋งวันนี้อารมณ์ยังไม่มานะคะต้อง ดูหลายๆรอบหน่อยตอนนี้เสียงยังไม่มาปากลืมนะคะลืมเอาปากมาด้วยวันนี้ ไม่ยอมพูดทักทายเลยนะคะ อารมณ์ไหนก็ไม่รู้ ก๋วยเจ๋ง สวัสดีทักทายพี่เขาหน่อยแล มี FC มาดูเยอะแยะเลยเนี่ย ไม่พูดนะคะพี่ๆไม่รู้ทำไง น้องไม่ให้ความร่วมมือเลยวันนี้ สวัสดีก่อนเร็วสวัสดีค่ะ ลองเพลงก่อนเร็ว ลองเพลงก่อนเร็วลูก ลองเพลงก่อนแล้วนี่พี่ๆก็มาดูเยอะแยะเลยเนี่ย สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคน เด็กไม่พูดนะคะไม่เอาเลยวันนี้ น้องเจ๊ง รักอู้ไหมคะ รักอู้ไหมลูก รักอู้ไหม อุ้ย ไม่กัดนะลูก สวัสดีค่ะ ชื่อน้องก๋วยเจ๊งค่ะน้องก๋วยเจ๊ง วันนี้ เป็นใบ้นะคะ <laughs> สวัสดีทักทายค่ะน้องเจ๊งสวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ ทำไมไม่พูดอะคะ ไม่พูด ไม่เอา พี่ น้องไม่ยอมพูดอะค่ะ ก๋วยเจ๊งลูก จุ๊บเถี่ย รักอูไหมลูก รักอูไหม รักอูไหมครับ รักอูไหมครับ ทำไมน้องไม่พูดตอนดูคลิปน้องยังพูดใช่ค่ะตอนนี้น้องอารมณ์ ยังไม่อารมณ์ไม่มานะคะ กำลัง บิ้วอารมณ์ก็ยังไม่มานะคะ ก๋วยเจ๊งลูก สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนน้องก๋วยเจ๊งค่ะ ไม่ดื้อคะจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บ ไปลูกไปไปอึ๊บ อย่ากัด ไปลูกไปไปเที่ยวไป อึ๊บ ไป ไปลูกไป ไม่ไปด้วยนะคะไม่ให้ความร่วมมืออะไรเลยนะคะวันนี้ไม่เอาอะไรเลยไปลูกไปไปเที่ยวไปไหมไปเที่ยวลูกไปอึ๊บอึ๊บอึ๊บ ไป ไม่เอาไม่เอาอย่ามายุ่ง ไม่คุย อย่ามาจับนะคะไม่เอาอะไรทั้งนั้นวันนี้อารมณ์ไม่ดีนะคะ <laughs> ไปลูกไปไปเที่ยวลูกไป อึ๊บไปลูกไปอึ๊บไปเที่ยวไปอึ๊บลูกไปอึ๊บ ไป ไม่เอาไม่เอา ไปลูกไป ทำไมไม่พูดอะคะพี่ๆรออยู่เนี่ยไปลูกไปไปเที่ยวอะลูกไปอึ๊บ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  ไป จุ๊บจุ๊บไป เก่งเก่งเก่ง อ่ะลองดูอีกครั้งนะคะว่าน้องจะพูดหรือเปล่านะคะลองเปลี่ยนมุมอีกครั้งหนึ่ง ดูว่าน้องก๋วยเจ๊งจะพูดไหม นะคะพี่ๆลุ้นเอานะว่าติ๊กจะคุยหรือเปล่า ก๋วยเจ๊งลูกไปไหน ก็ยังไม่พูดนะคะจะ กลับไปที่รังอีกแล้วจะกลับไปที่กรงอีกแล้ว ไม่พูด เอาลูกอ่ะ สวัสดีพี่ก่อนเนาะ พี่ๆทุกคนขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูน้องก๋วยเจ๊งวันนี้นะคะวันหยุดของใครหลายๆคน วันนี้น้องไม่พูด ก๋วยเจ๊ง ไม่พูดสักคำสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนเลยลูกสวัสดีค่ะ รักอูไหมคะ รักอูไหมลูก รักอูไหม รักอูไหม ก๋วยเจ๊ง รักอูไหมคะ ก๋วยเจ๊ง อ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแล้ว พูดสักคำได้ไหมคะ พูดสักคำได้ไหม ได้ไหมลูก ไม่พูดนะคะ อ่ะ เอาไหมลูก เอาไหมคะ ใช่ไหมคะ อ่ะ น้องจะพูดไหมน้องไม่พูดก็เดี๋ยว จะไปแล้วนะคะถ้าเกิดน้องไม่พูดน้องไม่เอาทั้งนั้น ตึ๊บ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 สวัสดีค่ะ อย่ากัดลูกอย่ากัด สวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีค่ะพี่ๆทุกคน สงสัยน้อง <laughs> อารมณ์ไม่ดี ค่ะน้องอารมณ์นี้ก็คือไม่ยอมพูด มาแปลกนะคะวันนี้ไม่คุยอ่ะไม่คุยเลย อารมณ์ไม่ดี ทำไมอ่ะลูกพี่เขารออยู่เนี่ย น้อง สวัสดีทักทายก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ ไปไหนลูก สวัสดีก่อนเลย พี่ๆ ใช่น้องอาจ จะมีช่วงเวลาพูดของเขานะคะเขาอาจจะพูดเยอะช่วงบ่ายๆอันนี้เช้าเกินนะคะเช้าเกินเขายัง อารมณ์เขายังไม่มานะคะเขาจะ พูดเยอะตอนบ่าย ช่วงเวลานี้เขาจะใจเขาจะ ไปนั่งบนกรงเขานะคะ ค่ะไม่ยอมพูดนะคะพี่ๆเดี๋ยวรอให้เขา มีอารมณ์มากกว่านี้นะคะเดี๋ยวช่วงบ่ายๆหรือว่ารอบไหนเดี๋ยวค่อยมาเจอน้องอีกครั้งนะคะเพราะว่ารอบนี้ดูแล้วน้องลุกลี้ลุกลนน้องจะไปนั่งบนกรงของเขานะคะเราบิ้วยังไงเขาก็ไม่พูดเขาจะกลับไปที่กรงเขาแล้วอะค่ะ ลุกลี้ลุกลนนะคะไม่เอาไม่อยู่แล้วค่ะ <laughs> ก๋วยเจ๊งลูก บ๊ายบายบ๊ายบายพี่ๆเขาก่อนนะเดี๋ยวพี่ๆค่อยๆมาไลฟ์อีกรอบนึงนะคะน้องอารมณ์ไม่ดีวันนี้ขอไปนั่งบนกรงเขาก่อนเขาชอบนั่งบนกรงเขา นะคะพี่ๆทุกคน บ๊ายบายนะคะ
เออใช่